สวัสดีค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวบนรถนะคะ มาเที่ยวเมืองไวเซนเฟนนะคะเชิญชมได้เลยนะคะ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองลอยหน้านะคะเชิญชมได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองไวเซนเฟนนะคะไวเซนเฟน อยู่ทางตอนใต้ของลอยทางตะวันตกเฉียงใต้ของลอยหน้านะคะ ไวเซนเฟนที่เมืองเมืองใหญ่เหมือนกันนะคะ ก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูชมความงามเลยนะคะ
Rechts abbiegen in die Lauenburger Straße.
ไวเซนเฟล
In drei Kilometern rechts abbiegen in die Straße am Markt Tegel.
ค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ลอยหน้าไปขับรถนะคะ ขับรถจากลอยหน้าไปที่เลปซิกนะคะเลปซิกอยู่ทางตะวันออกของเยอรมันนะคะ เชิญชมได้เลยนะคะ อ่าเรากำลังไปจากลอยหน้าไปไลป์ซิกนะคะไลป์ซิก ตะวันออกของเยอรมันนะคะตอนนี้ลอยหน้าอยู่นะคะ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่อยู่ที่ถนนนะคะ ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้ากำลังเป็นสีเขียวนะคะ ฤดูใบไม้ผลิอยู่เนาะ เอาละเดี๋ยวถ้ามีอะไรสวยๆจะถ่ายมาให้ดูนะคะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย อ่าตอนนี้ถึงเราเราผ่านเมืองบาดดูเรนแบกนะคะของ เอ่อก่อนที่จะไปเลปซิกต้องผ่านเมืองนี้นะคะเมืองเล็กๆนะ อ่ามาดูภูมิประเทศเป็นแบบไหนเนาะ
Ich denke, wir können mal kurz
อือฮึ
Haben hier ein
อ่าตอนนั้นข้างหน้านั้นเป็นที่เขาเรียกเป็นเอ่อน้ำให้น้ำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่ามีน้ำเกลือผ่านต้นไม้กำแพงต้นไม้นะคะ ก็จะได้เป็นจะได้เป็นน้ำแร่นะคะอาบน้ำของคนเยอรมันนั่นเนี่ยนะแต่เราไปไม่ถึงตรงนี้เราต้องอ้อมรถ อ่าตอนนี้เราอยู่กำลังอ่า อยู่เอาโตบานหมายเลขเก้าสิบเอ็ดอ่าไปที่เบอร์ลินนะคะถนนสายนี้เนี่ยเราจะไปที่ไลป์ซิกนะคะ เอาโตบานเป็นถนนมอเตอร์เวย์นะคะ เลขที่
In zweieinhalb Kilometern an der Abfahrt siebzehn rechts abfahren zur B hunderteinundachtzig, dann rechts halten.
หมายเลข หมายเลข หมายเลขเก้าสิบเอ็ดนะ หมายเลขเก้า ไปเบอร์ลินนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปไลป์ซิกได้ เออ เอาละแค่นี้ก่อนนะคะถนนมีสี่เลนเนาะ อ่านี่ระหว่างทางที่ไปไลป์ซิกนะคะ เหลือประมาณสิบกิโลเนาะ นี่เราก็อยู่ในตัวเมืองไลป์ซิกแล้วนะคะไลป์ซิกไลป์ซิกตะวันทางตะวันออกของเยอรมันนะคะ ใกล้ๆกับลอยหน้านะคะ ใกล้ๆลอยหน้าแมสบวก ข้างหน้าเป็น เป็นเอ่อ church เป็นเอ่อ Kirche Kirche โบสถ์ ข้างหน้านี่เป็นโบสถ์ เมืองใหญ่เหมือนกันนะคะ อ่า นี่เป็น park ต้นไม้ มีต้นไม้เยอะในตัวเมืองก็มีต้นไม้เป็น park อ่าดูบ้านคน
Ziel, Otto-Schmidt-Straße fünfundzwanzig.
ดูบ้านคนในไลป์ซิกนะเหมือนกันเหมือนกับลอยหน้าเหมือนกันนะ บ้านละเล็กๆเหมือนกัน เอาละแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย